สวัสดีครับผมอาจารย์เบิ้มท่าแพนะครับอาจารย์โรมทำราชเลิศตระกูลนะครับ ก็ จะเอ่อ เอาสิ่งที่ตัวเองมีความสามารถที่รู้จริงนะครับ แล้วก็บังเอิญนะครับเอามาใช้ในชีวิตแล้วก็ในการทำนาย ถูกต้องนะครับ ก็เป็นศาสตร์หนึ่งนะครับ ผมนะครับตั้งแต่โบราณนะครับ คนที่เรียนรู้ทางนี้นะครับต้องเป็นเองรู้เองนะครับ ปัจจุบันนี้วิชาชีพหรืออาชีพทางด้านหมอดู หรือจะเป็นเข้าทรงทรงเจ้าอะไรเนี่ยมันมีเกิดขึ้นมากในสังคมนะครับสังคมโดยเฉพาะประเทศเราเนี่ยมีเยอะ นะครับซึ่งเป็นการเอ่อ เรื่องไงนะครับ เป็นเรื่องของระบบจิตวิเคราะห์นะครับหรือเป็นสภาพจิตอย่างหนึ่งของความหลงหรือเชื่อนะครับทั้งผู้แสดงออกแล้วก็ผู้ที่นะครับเข้าไปสัมผัสเข้าไปศรัทธานะครับ ผมก็อยากจะพูดนะครับว่า ร่างกายมนุษย์นะครับ เอ่อ เนื้อหนังนะครับ แล้วก็ ที่เป็นเนื้อซากสังขารเนี่ยนะครับ จะไปรับพลังงานอื่นเข้ามาในร่างกายของตนเอง นะครับในความเป็นจริงเป็นไปได้ยากมากนะครับเพราะพลังงานเหมือนกับเครื่องไฟฟ้านะครับเอ่อที่ ถ้าบางประเทศใช้หนึ่งร้อยสิบโวลต์เอามาใช้ไฟบ้านเราสองร้อยยี่สิบโวลต์ก็เกิดการช็อตได้นะหรือไฟนะเครื่องไฟฟ้าที่ใช้สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับไปใช้ในประเทศนะครับที่ไฟแค่หนึ่งร้อยสิบโวลต์ไม่มีอะแดปเตอร์ในการแปลงไฟหรืออะไรนะครับ ก็เกิดอาการเอ่อ ทำงานไม่ปกตินะครับแล้วก็ ทำให้นะครับระบบข้างในรวนแล้วก็ตัวเครื่องเกิดการเรียกว่า ทิ้งประจุไฟจนเป็นสนิมนะครับเกาะกินหรือผุหรือหรือก่อนได้นะครับมีสารทำให้ เกิด ปัญหากับเครื่องกลนั้นได้นะครับร่างกายมันก็เช่นเดียวกันนะครับ การที่จะให้วิญญาณหรือพลังงานอื่นเนี่ยเข้ามาในร่างกายของเราเนี่ย มันเป็นไปได้ที่ว่ายากมากหรือ impossible นะครับ ยิ่งเฉพาะบางคนอ้างว่าเทพเข้าร่างอะไรเทพเขาอยู่ของเขาดีๆเขาไม่มาเข้าร่างใครง่ายหรอกครับ เทพนะครับเขากว่าจะถือศีลนะครับหรือภาวนาจิตหรือเขาอะไรเนี่ยเป็นหมื่นๆเป็นพันๆปี เขาไม่มาเข้าร่างกายหยาบนะครับร่างกายมนุษย์ครับแต่คนหลายคนเดี๋ยวนี้ไปอวดอ้างแอบอ้างอุปโลกตัวเองนะครับมันเป็นเข้าทรงทรงเจ้านะครับที่เทพนู่นเทพนี้นะครับไปอ้างถึงนู่นถึงนั่นเลยครับ นะครับไปอ้างสารพัด วิญญาณเขาก็อยากไปผุดไปเกิดเขาไม่อยากมาอยู่เกาะกายหยาบหรอกครับ นะครับเหมือนกับ ในศาสนาก็อรหันต์ก็คือเขาต้องการดับศูนย์ต้องการต้องการยุ่งเกี่ยวกับอะไรต้องการตัดกิเลสจากโลกเขาไม่เข้ามานะครับไม่เข้ามาอยู่ในซากสังขารให้มันเป็นกิเลสทั้งที่เขาหลุดพ้นไปแล้ว นะครับ นะครับจึงเป็นที่มาของคนที่ทำมาหากิน นะครับ ในอาชีพนะครับหลอกลวงเกิดขึ้นเยอะนะครับแล้วยิ่งนะครับพวกบันเดาะนะครับ คนที่ผิดเพี้ยนทางธรรมชาติทางเพศ นะครับทุกศาสนาเขาไม่ยอมรับนะครับแล้วก็เป็นของที่ต้องห้ามแต่เดี๋ยวนี้นะครับไปตกแต่งไปผ่าตกแต่งร่างกายเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ จากเพศหนึ่งกลายเป็นเพศหนึ่งนะครับแล้วก็สร้างภาพ นะครับคนเหล่านี้สัมผัสเรื่องวิญญาณไม่ได้สัมผัสเรื่องพลังงานศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นของต้องห้าม นะครับเป็นของที่ว่ามันมันมันก็ไงอะเทพหรือพลังงานเนี่ยเขาไม่เข้ามามามา มามาเอ่อสัมผัสนะครับหรือผีหรือวิญญาณอะไรเขาไม่มาสัมผัสด้วยเพราะถือเป็นของต้องห้ามนะครับอย่างถ้า ถ้าเอ่อเป็นสมัยก่อนนะครับ ทางชนบทนะครับไม่ว่าอีสานเหนือใต้เนี่ย เขาไล่ออกจากหมู่บ้านนะพวกนี้เขาบอกว่าทำให้ผลฝนแรงนะครับเกิด วิบัติในในหมู่บ้านนะครับแต่เดี๋ยวนี้ตั้งตัวเป็นหมอดูกันเยอะแล้วครับ เมคอัพนะครับแล้วอย่างหนึ่งเนี่ย การที่รู้เองเป็นเองเนี่ยเป็นอาจารย์เนี่ยการที่เขาบันทึกเอาไว้เนี่ยไม่ว่าขงเบ้งนะครับที่บันทึกเรื่องโง่เฮงนะครับ เขาเป็นการที่ว่าเขาศึกษาเขาใช้นะครับธรรมชาติ ของสัตว์แต่ละอย่างที่มีดีและไม่ดีเข้ามา เป็นรูปแบบของโง่เฮงของของมนุษย์นะครับอย่างเช่นจมูกหายใจคล่องปอดใหญ่ทำให้แข็งแรงนะครับดวงตาคมเหมือนเหยี่ยวนะครับหรือดวงตาเป็นตรงนี้นี้เขาทำนายเขาเอาหลักการของวิถีของสัตว์ วิถีของธรรมชาติเอามาเปรียบเปรยเปรียบเทียบนะครับมาวิเคราะห์มารวมๆแล้วเมื่อ มาวิเคราะห์ทำนายขึ้นมา เขาจดบันทึกเอาไว้เพื่อจะดูว่าการทำนายวันนี้พรุ่งนี้มันแม่นไหมการทำนาย ในอดีตเนี่ย ปัจจุบันจนเป็นอนาคตเนี่ยมันจะตรงการทำนายไหม ก็ไปมีการหยิบยกเข้ามากลายเป็นตำรากันนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ผู้รู้นะครับ หรือปรมาจารย์นะครับหรือว่าศาสตราจารย์ต่างเนี่ย เขาบันทึกเขียนเนี่ยคือเป็นผลงานที่เขาคิดค้นขึ้นมาเขาเขียนเพื่อจะวิเคราะห์ นะครับเพื่อจะ สรุป ว่าผลของการวิเคราะห์เอาไว้เนี่ยอนาคตมันจะตรงไหมนะครับเหมือนกับนอสตราดามุสใช่ไหมครับเขาก็วิเคราะห์เอาไว้แต่ข้ามมาเป็นร้อยๆปีนะครับข้ามมาเป็นคนละยุคสมัยเลย ในบางเรื่องเกิดการตรงประเด็นนะครับเกิดการเอ่อ ถ้าตีความแล้วเกิดความแม่นยำได้หลายเรื่องนะครับ อันนี้ไว้โอกาสมาเหมาะเลยมาคุยกันวันนี้ผมพูดเรื่องฮวงจุ้ยก่อนแล้วกันนะครับเพราะทีนี้ ศาสตร์เรื่องฮวงจุ้ยเนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่ลึกนะครับ บางคนเนี่ยเอาแค่ตำราอ่านจากตำรานะครับอ้างถึงทิศตะวันออกดีอย่างเดียว นะครับทิศนู่นทิศนี้มันไม่ใช่ครับทุกทิศดีหมดแล้วครับแต่ว่าสภาวะของซาก นะครับวิญญาณที่ค้างอยู่มันนะครับชงกันไหมมันดีไหมตรงไหมกับคนที่เข้าไป เอ่ออยู่ในพื้นที่นั้นเข้าไปอาศัยอยู่เข้าไปสร้างเอ่อ ยังไงครับ ฐานของดวงชะตาของตนเองแล้วของคนครอบครัวหรือของทายาทเอาไว้เนี่ย มันชงกันหรือมันดีกันมันตรงกันมันเสริมกันนะครับ ก็อย่างที่เราเข้าใจอยู่ว่า คำว่าฮวงจุ้ยก็คือการปรับแต่งตกแต่งนะครับการควบคุมการสร้างฐานดวงชะตาให้มั่นคงนะครับ ตามศาสตร์นะครับศาสตร์ศาสตร์ต่างๆศาสตร์ของเอ่อ เอ่อเวชศาสตร์ดาราศาสตร์นะครับ นะครับหรือว่าไสยศาสตร์นะครับซึ่งเป็นความเชื่อ แต่ก็มีการสอดคล้องความจริงเกิดขึ้นนะครับ นะครับเกิดขึ้นมานะครับ ของของวิถีของชะตาของดวงดาวของพื้นที่ของเอ่อ การสร้างไว้ของบรรพบุรุษซึ่งต่อยอดมาให้กับลูกหลานนะครับ แต่ก็มีหลายคนนะครับเอาเอาเอา เอาเอาตำรามาอ้างถึงอ้างอิงโดยที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นผู้รู้เป็นผู้ตามเฉยๆ นะครับเอามาแสดงเป็นวิสัยทัศน์แสดงเป็น จุดนะครับจุดขายนะครับในอาชีพในวิชาชีพของตัวเอง นะครับผมเองนี่ก็จะดูเรื่องโหงวเฮ้งตัวเองของตัวเองแล้วบังเอิญ นะครับบังเอิญสำเร็จผลในการที่ว่าวิเคราะห์แล้วเรามาใช้มาควบคุมมาปรับแต่งมาห้ามนะครับในสิ่งที่ว่า เอ่อเป็นประโยชน์เป็นโทษตัวเองเนี่ยห้ามมาเป็นประโยชน์จะเสริมนะครับ เมื่อก่อนผมเป็นคนที่อารมณ์ร้อนโมโหร้ายนี่กลายเป็นคนใจเย็นคนสุขุม การที่ว่าการมีจิตสัมผัสหรือคืออาจจะเรียกว่าเอ่อ sixth sense นะครับ ในการที่เป็นผู้รู้นะครับบางครั้งเมื่อก่อนเป็นคนที่รับรองของท้าทายอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ แล้วก็ไม่ไปตามน้ำแล้วก็ไม่ทวนคลื่นนะครับไม่ทวนกระแสใครนะครับเราไม่ชอบอะไรเราก็อย่าทำสิ่งที่ ไม่ชอบให้คนอื่นเราชอบอะไรเราก็เติมให้คนอื่นไป นะครับเป็นผู้รู้นะครับอย่าเป็นผู้อวดรู้นะครับ ก็วันนี้ก็มาคุยกันเล็กๆน้อยๆนะครับ ถึงเรื่องศาสตร์นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะ ในใน ช่องนะครับ Facebook ผมช่อง YouTube อะไรผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะเริ่มละ นะครับเริ่มเอ่อเอาสิ่งที่ผมเข้าใจสิ่งที่ผมมีความสามารถนะครับในการที่เป็นนักทำนาย นะครับเอามาเอ่อเผยแพร่เอามาเผยแผ่นะครับมาแบ่งปัน นะครับ คือเมื่อเหมือนกับการเพิ่มเติมตัวเองผมยิ่งแสดงออกไปผมยิ่งใช้ออกไปเนี่ยจะ feedback กลับมาทำให้ผมชำนาญมากขึ้น นะครับผมจะกลับมาเป็น อาจารย์นะครับคอยวิเคราะห์คอย เอ่อแนะนำนะครับ หรือจะทำนายให้นะครับ ก็ถ้ามีใครสนใจ ก็ ส่งรายละเอียดมานะครับเล็กๆน้อยๆผมวิเคราะห์ทำนายให้ฟรี นะครับแต่ใครที่เป็นลูกศิษย์เก่าผมถ้ารู้ข่าวก็ตามมาอาจารย์กลับมานะครับผมหยุด หยุดไปเกือบ สองสาม ปีนะครับ พอดีบางครั้งการอย่างรู้มากรู้มากเกินไปมัน เอ่อไปทำนายหรือการที่ว่ารู้ฟ้ารู้ดินเกินไป มันมี feedback กลับมามีอะไรดวงชะตาเราเนี่ยเกิดไปสะดุดอะไรได้ไปโดนหนามหนามกรรมหนามเวรเข้ามาทิ่มแทงได้ผมก็เลยหยุดไปพักหนึ่งนะครับและอย่างหนึ่งมันมีเหตุการณ์พวก หลอกลวงมนุษย์เยอะพวกเอ่อฉ้อโกงพวกตั้งตัวนะครับเอาความหลงเชื่อความเชื่อของคนเนี่ยมาเป็นจุด เอ่อไง จุดรีดไถจุดหลอกลวงเอาผลประโยชน์จากคนเหล่านั้นนะครับบางครั้ง คนเชื่อก็เชื่อกันแบบดำน้ำอย่างเดียวเลยนะครับ ทีนี้คนนะครับตามที่ เขาวิเคราะห์กันนะครับ พวกบางทีแสดงละครแสดงอะไรเหมือนคนบ้ามากกว่าเหมือนคนโรคจิตเหมือนคนจิตประสาทมากกว่านะครับ เทพนะเขาไม่เข้าร่างใครง่ายหรอกครับ นะยิ่งเป็นวิญญาณชั้นสูงเนี่ยไม่เข้าหรอกครับวิญญาณมีจริง นะครับผีเราก็รู้แล้วผีก็คือคือเราเผามาแล้วนะครับเหลือเป็นเถ้าถ่านเนี่ยเรียกกระดูกเรียกผงกระดูกเรียกผีส่วนที่ในเราส่วนมากที่จะสัมผัสเจอกันได้คือวิญญาณ นะครับ ส่วนที่เล่ร่อนไปเนี่ยเขาเรียกว่าเออวิญญาณนะครับวิญญาณที่เล่ร่อนที่ว่าเราเป็นยังเป็นคลื่นแต่ถ้าเหมือนแม่นาคพระโขนงหรือว่า เอ่อ เอ่อพลังงานที่เข้าอยู่ในร่างของซากศพบางอย่างเรียกว่าผีนะครับมันเรียกว่าผีตายซากอะไรพวกนั้นก็โอเคนะครับแต่ทีนี้มันสู้แสงแดดไม่ได้ครับมนุษย์เราดูแสงแดดยังจะไหม้ยังร้อนเลยผีคงอยู่ไม่ได้เดี๋ยวนี้แสงสว่างเกิดขึ้นเยอะแยะคนพลุกพล่านมา พลังงานมันโดนซ้อนกันโดนแทรกกันนะครับ แต่เรื่องอาถรรพ์ก็ยังคงมีอยู่นะครับการเชื่อเชื่อได้แต่อย่าเชื่อแล้วจมไปก็วันนี้สัพเพเหระไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมนะครับอาจารย์เบิ้มหรืออาจารย์โรมเนี่ย จะ เอ่อนำนะครับทำเป็นคลิปเข้ามาคุยมาสนุกมาเล่าบอกกันเรื่อยๆ นะครับ ผมพยายามจะเอาสิ่งที่ผมรู้จริงเข้ามาพูดนะครับอาจจะไปขัดใครบ้างหรือไป เอ่อข้างไงไปข้างไงไปสะกิดนะครับสะกิดผลประโยชน์ใครก็ขอโทษด้วยผมไม่ตั้งใจ แต่เจตนาอยากจะเอาสิ่งที่รู้จริงมาบอกนั่นเอง นะครับ นะครับวิถีใครวิถีมันนะครับแต่ผมพยายามจะเอาความจริงที่สัมผัสได้บังเอิญที่มีจิตสัมผัสหรือ sixth sense แล้วใช้ได้จริงนะครับ เอามานะครับเอามาเผยแผ่กัน ก็โอเคคลิปนี้คุยกันเปิดแบบสดๆนะครับคุยกันแบบง่ายๆกันก่อนก็สวัสดีครับ แล้วติดตามกัน